สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ซ่อมไดสตาร์ทของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นของ Yamaha Fino นะครับ เนื่องจากมัน สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันไม่หมุน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ครับจะมีน็อตอยู่สองตัวครับ คันน็อตสองตัวนี้ครับวิธีการรื้อ ครับพอได้หมุนออกเสร็จแล้วนะครับ เอาน็อตออกมาเลยครับ จับหมุนออก ก็ดึงออกครับ อืม ฝุ่นเพียบเลยนะครับฝุ่นเยอะมากเลย แล้วก็ ดึงออกมาเลยครับจากส่วนหัวมัน อืม เจอแล้วครับสาเหตุของไดสตาร์ทไม่ติดบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับแล้วก็หมุนเบาครับนี่ครับ ถ่านไดสตาร์ท หมดครับ จริงมันจะยื่นออกมาเยอะครับ ถ่านตัวนี้มันจะยื่น ออกมาประมาณนี้ครับ ยาวประมาณนี้ครับ นี่คือหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีรื้อนะครับ หรือเปลี่ยนตัวนี้ วิธีการถอดนะครับ จะมีน็อตอยู่ จะเป็นอย่างนี้ครับ ชิ้นส่วนมัน นี่คือถ่านไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้สปริงตัวนี้หายครับ สปริงตัวนี้เป็นตัวดัน ดันถ่านไดให้มัน ชิดตลอดเวลานะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ มันจะบัดกรีไว้นะครับ เราต้องใช้บัดกรีละลายตะกั่วนะครับ เพื่อที่จะดึงมันออกมาครับ นี่ครับ ก็มีบัดกรี หัวแรงครับแล้วก็ ครีมครับใช้จับ เราต้องละลาย ตะกั่วตรงนี้ก่อนนะครับที่มันเชื่อมติดอยู่ครับ ออกแล้วนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ มันออกยากมากครับ <laughs> โอเคครับ แล้วเราก็ จะมาดูวิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวต้องไป ซื้อ นี่ครับ ถ่านไดสตาร์ทกันครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ของมาแล้วนะครับ นี่คืออันใหม่นะครับ เทียบกับอันเก่าครับ นี่ครับ อันใหม่อันเก่า อันเก่านี่มันสึกหรอไปเยอะเลยครับ พอเราได้มาใหม่แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาประกอบเลยครับ ใส่น็อต ขันน็อตตัวนี้เข้าไป นี่ครับ ได้แล้วแล้วก็ ตัวนี้ เอามาใส่ เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ ให้มัน ตีไปให้มันสุดครับ พอสุดแล้วเราก็ บัดกรีปิดครับ บัดกรีไว้เหมือนเดิมครับ ไม่ให้มันหลุดออกครับ โอเคครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการประกอบนะครับ การประกอบนี่จะยากหน่อยครับ แต่ก่อนจะประกอบ เราอย่าลืมครับ นี่ครับ ตรงนี้มัน ต้องขัดก่อนครับ ถ้ามันดำครับ ขัดให้มันใหม่สะอาดนะครับ
ด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดหยาบนิดนึงครับ
นี่ครับ ขัด ใหม่นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนประกอบอย่าลืมจระบีอัดรูมันนะครับ ดูครับในนี้ สปริง เอายัดไว้เข้าเหมือนเดิมนะครับ ไว้ดัน ตัว ถ่านไดสตาร์ทครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้จะยากครับ การประกอบก็คือ เรา ต้องใส่ทุ่นตัวนี้กับตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะง่ายกว่า ถ้าเราเอา ทุ่นใส่ตัวแม่เหล็กนี้ก่อน แล้วไปใส่ ตัวนี้ทีหลังมันจะยากครับ ตัวนี้ใส่ทีหลังครับ เราใส่ตัวนี้ก่อนครับ แต่ ช่วงนี้จะยากหน่อยครับ ต้องใช้ความสามารถนิดนึงครับ โอเคครับ เข้าได้แล้วครับ พอเรา เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ครับ ประกบครับ โดยที่เราจับไว้ จับตัวนี้กับตัวนี้ไว้ครับ ไม่ให้มันหลุดออกครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันจะดูดเข้า นะครับ อ้อ อย่าลืมครับ จระบี นี่ครับ จระบีอัดเข้าไปในรูนี้เลยครับ ใส่เข้าไปครับ ช่ แล้วก็จะมี mark นะครับ มันจะมี mark ตรงนี้ ขีดของมัน แล้วก็หมุนหาครับนี่ mark ให้มันตรงกันครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่น็อตได้เลยครับ ถ้าเราใส่ไม่ตรงกันนะครับ มันจะมีผลคือ บางทีถ้าถ้ามันไปอยู่ตรงนี้มันอาจจะหมุนกลับได้ครับ มอเตอร์อาจจะหมุนผิดด้านครับ ที่การถอดหรือซ่อมไดสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาดูว่าผมจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ